เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้ามาในตลาดสนามพระเครื่องนะครับผมเดี๋ยวดูดิวันนี้จะได้อะไรบ้างนะครับผม ให้มาไทยตาหาเงินนะครับ ครับที่นี่ก็ยังมีพวกของเก่าของมือสองนะครับผม ครับอันนี้ทางเข้าครับผมเดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะมีอะไรบ้าง ครับ ครับมันมีสองฝั่งนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดู วันนี้คนก็เยอะครับ
ตัวนี้สวยนะ
วันนี้กลุ่มใหญ่ครับ
ที่สี่หกครับสมเด็จย่าเขาแจกไอ้พวกวอเตอร์
ครับร้านกำลังลงครับนี่ ของเก่าครับเทป ครับอันนี้ตู้พระครับ นี่อันนี้น่าจะเป็นพวกพระเขี่ยกองครับ นี่ครับพวกลูกก็มีครับ โอ้เดี๋ยวยาวครับผมวันนี้คนเยอะครับตรงนี้โอ้โหดูครับคนบานเลยครับวันนี้เรื่อง ครับตอนนี้ใครมีเงินนี้ได้เปรียบแล้วครับผมพระราคาเครื่องราคาลงครับผมซื้อได้ก็ซื้อครับ ครับดูครับเยอะขนาดไหน มีลูก ครับ ดูครับ ยาวๆครับผมดูครับสองกัน นี่ครับพวกของเก่าๆก็มีครับผม ลอกครับลอก นี่ครับพวกแบงค์เก่าก็มีครับผม อันนี้อันนี้กลุ่มใหญ่ครับผมลองเข้าไปดูมีอะไร อ๋อ นี่ ครับพระกล่อง หนังสือพระครับผม นี่ครับพวกพระบูชาครับผม ดูครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเลือกครับวันนี้ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูก่อน นี่ กระต่ายลูกกระรอก อืมพระรวย นี่พวกนาฬิกาเก่า นี่ครับร้านแบบนี้มักจะมีของดีเยอะครับผม ร้านเก่าๆอย่างเงี้ยผสม นี่ครับผมมีจริงๆครับผมนี่ผมได้เหรียญมนต์พระการมานะครับผมอันนี้กล่องเดิมๆนะครับของหลวงพ่อโฟสบางสมัครนะครับอันนี้หน้ากากทองด้วยนะครับผม อ่าฮะอันนี้ใบแดงเดียวครับยังไงก็มีกำไรครับผมครับผมเดี๋ยวจะไปแล้วครับผมตามนี้ครับ